โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะครับผมชาญนะครับ ChanChai Magic ครับผม วันนี้ฮะเราจะมาสอนมายากลเป็น EP ที่ 39 กันแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนมายากลแบบง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนก็สามารถทำเล่นเองได้ที่บ้านครับผม โอเคนะฮะ EP ที่ 39 นี้จะเป็นมายากลเกี่ยวกับแก้วน้ำนะครับ เสกลูกบอลนะ เสกหายแล้วก็เสกมาได้นะครับ ลูกบอลในที่นี้ก็คือเราใช้กระดาษนะครับ มาแทนเป็นลูกบอลนะครับ ก็อุปกรณ์ก็หาง่ายๆ ก็แก้วน้ำแก้วกระดาษแล้วก็กระดาษ A4 มาขยำเป็นลูกบอล2ลูกนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์นะครับที่เพื่อนต้องเตรียมว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเลยครับโอเคครับอุปกรณ์ที่เพื่อนต้องเตรียมก็ได้แก่กระดาษ A4 2 อันนะอันนี้ผมเอามาขยำนะเพื่อนๆเอามาขยำไป ให้มันเป็นลูกบอลอย่างนี้2อันนะครับหลังจากนั้นให้เอาแก้วกระดาษมาอันหนึ่งครับ อันนี้นะครับแก้วกระดาษแล้วก็ กรรไกรหรือว่าคัตเตอร์นะครับถ้าเตรียมแล้วเดี๋ยวเราไปดู วิธีเล่นแล้วก็วิธีทำกันเลยครับว่ามายากลชุดนี้มันทำอย่างไรครับไปกันเลยชู่อันนี้เป็นกระดาษ A4 นะครับ2อันซึ่งผมเอามาขยำให้มันเป็นลูกบอลแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็เห็นกันใช่ไหมครับ ทำเป็นลูกบอลอย่างนี้2อันขยำนี่คือแก้วกระดาษที่ผมให้เพื่อนๆเตรียมมาใช่ไหมแล้วก็กับกรรไกรคัตเตอร์ใช่ไหมซึ่งเราต้องเอามาทำอย่างนี้ครับเป็นรูด้านหลังนี้เห็นไหมครับ มาปาดเป็นรูสี่เหลี่ยมนี้ก่อนครับ ขั้นตอนนะครับก็ในการเล่นก็อย่าลืมนะครับระมัดระวัง อย่าให้คนดูเห็นรูด้านนี้ครับอย่าให้เห็นด้านหลังนี้ต้องให้เป็นมุม ด้านนี้เท่านั้นที่คนดูจะเห็นนะฮะด้านนี้เขาเข้าหาตัวเราครับอย่าให้เห็น ขั้นตอนการเตรียมนะครับเอาลูกบอลลูกที่1เนี่ยใส่ไว้ในแก้วก่อนอันดับแรกนะครับ ใส่ไว้ล่วงหน้าเลยครับอันที่2เนี่ยเอาวางไว้บนโต๊ะหรือว่าบนมือเราก็ได้ครับแต่อย่าไปโชว์แก้วให้เขาเห็นอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับ โอเคฮะวิธีแสดงก็คือให้เอานิ้วโป้งเนี่ยกดลูกบอลนี้ไว้ก่อนครับแล้วก็ทำเป็นทิ้งแก้วอย่างนี้เปล่าๆเหมือนไม่มีอะไรหลังจากนั้นให้โยนลูกบอลกระดาษเนี่ยเข้าแก้วอย่างนี้ โอเคเมื่อกี้มันหลุดมือนะเดี๋ยวเอาใหม่โยนให้มันเข้าแก้วอย่างนี้ พอมันเข้าแก้วอย่างนี้ได้เห็นไหมครับเอานิ้วโป้งเนี่ยมากดไว้ครับมากดไว้เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูมันจะมีอันล่างกับอันบนให้เรากดอันบนไว้นะครับพอกดอันบนแล้วเนี่ยให้เราทำดีดนิ้วปึ๊บพอดีดนิ้วให้เราทำคว่ำแก้วครับ นี่ครับแล้วก็เขย่า คนดูก็จะคิดว่าเอ้ยลูกบอลมันหายไปไหนอะไรเงี้ยครับ ไม่มีทั้งเสียงแล้วก็ไม่มีการร่วงหล่นลงมาแต่อย่างใดนะครับเนี่ยครับ พอเราจะเอากลับมาก็ ให้เอานิ้วโป้งเนี่ยลงมากดลูกบอลอันที่2ไว้นะฮะ แล้วให้เทลงมานะครับผมมันก็จะร่วงลงมาแค่อันเดียวเห็นไหมครับมันยังเหลือลูกบอลอยู่อันบนไว้เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นให้เราทำการเป่าแก้วฮะเป่าเพียงเพื่อเป็นการเสกลูกบอลออกมาได้อีกหนึ่งลูกครับผม นี่ฮะเสกได้ถึง2ลูกเลยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับง่ายมากเลยใช่ไหมลองไปทำดูกันครับ เป็นยังไงบ้างครับผมมายากลเสกลูกบอลหายในแก้วน้ำไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถทำเล่นเองได้ที่บ้านนะเพราะว่า มันง่ายมากจริงๆครับอุปกรณ์ก็หาได้ทั่วไปใช่ไหมครับโอเคครับก็อย่าลืมครับเหมือนเดิมครับเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์คลิปแล้วก็กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ EP หน้าจะเป็นมายากลอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้ดีๆครับสำหรับวันนี้ผมChanChai Magic ขอตัวลาท่านไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะ EP ที่ 40 จะเป็นมายากลอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้ดีๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ดีๆนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับชู